ผู้บริหารที่มาดูแลธุรกิจทางด้าน น่าจะเป็นเกษตรกรรมผลิตภัณฑ์จากเกษตรกรรมเนี่ย มีความคิดยังไงที่ตัวคนไทยหรือแรงงานไทยเองด้วยซ้ำไปเนี่ยเขาวางตัววางเคียวเกี่ยวข้าวหรือว่าละทิ้งตัวภาคเกษตรกรรมที่เป็นสิ่งที่เป็นดั้งเดิมของประเทศไทยเราแล้วก็มาเข้าสู่อุตสาหกรรม
จะว่าว่าเป็นความผิดเขาอย่างเดียวมันก็ไม่ใช่ คือด้วยความที่ ผมทำน้ำมันรำข้าว
ครับ
ผมต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับอุตสาหกรรมข้าว เดินทางกับทีมงานคือรถตู้
แล้วจริงๆชอบไหมฮะที่ต้องรู้เกษตรกรรม
ไปทั่วประเทศโอ้โห สุดยอด คือผมไม่ชอบ
เหรอฮะ
คือธุรกิจนี้ทำให้ผมได้อยู่ทั้งต่างประเทศ ได้อยู่ทั้งต่างจังหวัด ได้ขึ้นสุดลงสุด ผมเรียนหนังสือที่อเมริกาเนี่ยอาจารย์เขา
ครับ
พูดมาสุดท้ายของการเรียนบอกว่าชีวิตของคนเรามันต้องขึ้นสุดถึงลงสุดได้ มหาวิทยาลัยถึงได้เตรียมตัวให้คุณอย่างนี้ ถ้าพรุ่งนี้คุณต้อง เข้าประชุมกับบารักโอบามาคุณทำเป็น แต่วันต่อมาถ้าเกิดคุณต้องไปอยู่กับค่ายที่นิคารากัวคุณก็สามารถอยู่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นคุณเจออะไรในชีวิต มันจะดีหรือมันจะร้ายคุณก็จะสามารถอยู่กับชีวิตได้และ
ครับ นี่คือสิ่งที่หาฮะ ครับ
นี่คือสิ่งที่งานนี้ให้ผมตอบงานนี้ ก็คือว่าเอาความรู้สึกของเขา แล้วก็เอาตัวเลขสถิติมาดูประเทศไทยมันกระจุกอยู่ในกรุงเทพ
ครับ
ถ้าคุณดูประเทศอื่นอเมริกาต้องมีนิวยอร์กชิคาโกซานฟรานถ้าญี่ปุ่นต้องมีโตเกียวฮอกไกโดโอซาก้า
ประเทศไทยมีกรุงเทพมหานครที่เดียว
ประเทศไทยเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศอันดับที่2กับอันดับที่3ไม่ว่าจะในแง่ของ
ครับ
GDP ไม่ว่าในของประชากรมันห่างกันเกินไป เพราะฉะนั้นทุกอย่างมัน
ครับ
top down มาอยู่ที่นี่หมด
ครับ
เพราะฉะนั้นจะบอกว่าทำไมคุณ ละทิ้ง ปู่ย่าตายายที่นา8 ไร่ท
คีรับ
่เขาปลูกข้าวกันมา แล้วมาเป็นพนักงานทำโรงงานให้ต่างชาติ เพราะว่าไม่มีโอกาสให้เขา ไม่ว่าจะโอกาสในเรื่องของการศึกษา
อืม
ไม่ว่าจะเป็นโอกาสในเรื่องสาธารณสุข ไม่ว่าจะเป็นโอกาสในการทำงานหาเงินเดือนมันก็ผมว่าจะไปว่าเขาอย่างเดียวผมก็คิดว่ามันก็ไม่ใช่เหมือนกัน
ครับ มันก็หลายส่วนประกอบกัน
คือผมก็คิดว่าอยากจะให้แต่ละประเทศแต่ละที่มันก็มีความเจริญขึ้นมาหน่อย
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดอย่างนี้ความไม่เท่าเทียมในสังคมมันก็คงจะลดน้อยลงแล้วความแออัดในกรุงเทพก็คงจะน้อยลง
นอกจากเรื่องของเศรษฐกิจไปในเรื่องของสังคมก็ค่อนข้างเยอะมีวิวเกี่ยวกับทางด้านสังคม ผมว่าทุกคนก็คงจะถาม แล้วผมก็ถามอีกดีกว่าว่าวันข้างหน้าจะเล่นการเมือง
คงไม่ ผมมองชีวิตตัวเองทุก5 ปีฮะแต่ว่า5 ปีนี้ก็คือผมคิดว่ายังเอาตัวเองไม่ค่อยจะรอดเลยก็อยากจะทำไม่ทราบไม่ได้คิด
ครับ อีก5 ปีหน้าไม่แน่ ไม่ได้คิดไว้
ใช่ก็คือคนเรามองทีละห้าผมส่วนตัวแล้วมองทีละ5
ครับ
ปี5 ปีก็คือว่าทำ น้ำมันรำข้าวให้เป็นที่รู้จักของคนมากกว่านี้ ทำธุรกิจให้มีความขีดความสามารถในการแข่งขันมากกว่านี้ พาทีมงานบริษัทที่อยู่กับผมมาตลอด6 ปีตั้งแต่สมัยคุณพ่อให้เขามีโอกาส ที่จะเจริญเติบโตไปกับบริษัทด้วยกัน
ครับ
วิธีการทำธุรกิจไม่เหมือนกันวิธีการใช้ชีวิตไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
ผมว่ามีแต่ละทั้งคู่มีข้อดีข้อเสียอย่างไม่เหมือนกันผมเลยบริหารแบบ Harvard บวกสำเพ็งจะสร้างความน่าเชื่อถือให้กับใครก็แล้วแต่คือคุณต้องรู้ในสิ่งที่คุณต้องรู้และสามารถที่จะสื่อสารมันออกไปได้
ครับคุณทิมให้ความสำคัญกับอะไรนะฮะในการทำงานแต่ละวัน
ทำธุรกิจต้องรู้จักเร็วช้าหนักเบาแล้วแต่เรื่องในแต่ละวันคง
ฮะ เร็วช้าหนักเบา
ก็คือบางเรื่องณปัจจุบันเรื่องการเงินเป็นเรื่องสำคัญสมมติว่าตอนนี้เรื่องบัญชีเรื่องการเงินเป็นงานสำคัญผมก็จะโฟกัสไปอยู่ที่นั่นแล้วก็แต่ละคนก็จะมีทีมงาน ถ้าเรื่องไหนที่ยังไม่มีความสำคัญณตอนนั้นผมก็จะค่อยๆผมเป็นคนทำเรื่องทีละเรื่องอ่ะผมเรียงลำดับความสำคัญอ่ะเพราะฉะนั้นจะตอบว่าคุณให้สำคัญก็ต้องถามผมก็ต้องถามกลับว่าคุณถามผมวันไหนช่วงไหน
ครับ ฮะ
แต่ถ้าเกิดเป็นช่วงตอนนี้ก็คือ
อืม ฮะ
ที่โรงงานมีการขยายทางด้านกำลังการผลิตแล้วก็
ครับ ครับ
เพิ่มในเรื่องของโซ่มูลค่าคือ value chain ให้มัน
ครับ
downstream ลงไปอีกหน่อย
ครับ
ผมก็จะให้โฟกัสเกี่ยวกับเรื่อง operation เกี่ยวกับเรื่อง production มากขึ้นถ้าเป็นช่วงก่อนหน้านี้ก็อาจจะเป็นเรื่องบัญชีเรื่องการตลาดเรื่องฝ่ายบุคคลแต่ว่าที่ต้องดูแลให้เป็นประจำก็คือว่า
อืม
ทีมงานของเราที่อยู่ด้วยกันแล้วก็การบริหารทรัพยากรมนุษย์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเศรษฐศาสตร์
ครับ เศรษฐศาสตร์ครับ
ผมจบการเงิน
ครับ
การเงินหลายเรื่องสมัยเราเด็กๆต้องคิดใช้เครื่องคิด NPV ถูกไหม
ครับ
เดี๋ยวนี้มี Excel มีนั่นกดทีเดียวหมดเพราะฉะนั้นวิชาอะไร10ปี10ปีผมว่ามันผ่านไปหมด
เครื่องไม้เครื่องมือ ครับ
เรื่องคอมพิวเตอร์เรื่องอะไรมันเดี๋ยวนี้มันเข้ามาช่วยหมดแต่วิชามนุษย์ไม่เคยเปลี่ยน
วิชามนุษย์ในมุมมองของคุณทิมคือ
รักโลภโกรธหลงมีตั้งแต่สมัยสุสีไทเฮายันโพเลียนจนถึงทุกวันนี้เพราะฉะนั้น
เราสองคนก็มีรักโลภโกรธหลง
แน่นอน
แล้วเราจัดการมันยังไงฮะ
ก็ต้องเลือกที่จะอยู่กับปัจจุบันถ้าเราอยู่กับปัจจุบันแล้วเราก็เข้าใจสิ่งเหล่านั้นแล้วรู้จักที่จะวางมันลงก็จะทำได้ถ้าเกิดคุณมัวแต่ไปอยู่กับความกลัวในอนาคตหรือความกังวลในอดีตคุณก็ไม่สามารถที่จะคิดอยู่ปัจจุบันได้เรียนรู้และได้รู้สึกกับตัว
ครับ ครับ
เมื่อตอนที่เสียคุณพ่อไปเมื่อ2006ตอนที่คุณพ่อเสียเนี่ย ท่านเป็นไข้ต่ำๆอยู่สัก 2-3 เดือน ขับรถไปโรงพยาบาลเองอีก3วันท่านเสียท่านทำอยู่3อย่างตั้งชื่อบริษัทสร้างโครงสร้างบริษัทนิดหน่อย
ครับ ครับ
แล้วก็กู้เงินมา
ครับ
100 ล้านเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามัวแต่ไปกลัวมัวแต่ไปกังวลกับอดีตที่ผ่านมาแล้วไม่ได้อยู่กับ สิ่งที่ต้องทำในวันต่อวันเนี่ยมันก็คงจะ ยากในการที่จะแก้ปัญหาอะไรทั้งสิ้นปัญหามีไว้ให้แก้ไม่ได้มีไว้ให้กู้
ยังไงวันที่คุณพ่อเสียทุกคนต้องเสียใจเป็นเรื่องธรรมดาแต่อีกชั้นหนึ่งก็คือว่าภาระที่หนักขนาดนั้นเนี่ยนะฮะเงินเป็นร้อยล้านแล้วก็ธุรกิจที่เพิ่งจะ set up เองเนี่ย
สำหรับเด็กอายุ25
มันเป็นอะไรที่ท้าทายมากแล้วทำยังไงฮะตั้งสติยังไงให้ความสำคัญกับอะไร
ตอนนี้คงใช่นะ
ในตอนนั้น
ตอนนี้คงใช่ตอนนั้นมันรู้สึกชาคือ
ครับ
คิดถึงแต่ไม่เสียใจมันไม่เหมือนกันนะคือถ้าเกิดคนเราเสียใจคือผมไม่ได้ทำอะไรให้พ่อหรือว่าไม่ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันมาแล้วรู้สึกว่าเสียท่านไปแล้วไม่ได้ทำอะไรให้แต่แค่โอเคเรารู้สึกว่าเราทำให้เขาเต็มที่แล้วก็อยากให้เราไปเรียนหนังสือที่นี่เราก็เรียนให้ได้อย่างที่เขาอยากจะให้เราเรียนก็ไม่ได้ทำอะไรที่เสียหายเกินไปจนทำให้เขาเสียใจก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกเสียใจที่เขาไปพวกเราเข้าใจว่าสักวันหนึ่งก็คง
ครับ ครับ ครับ
เขาก็คงไม่อยู่กับเราตลอดไป
เขาต้องไปเอาแล้ววันที่รู้ว่าเราจะต้องมารับภาระที่ใหญ่ขนาดนี้
ก็อย่างที่บอกอะชาไม่ได้เส
แล้วหลังจากหายชาล่ะฮะทำอะไร
ก็ชาตลอดนะ3 เดือนก็คือความรู้สึกมันใช้คำว่าชาไม่ถูกอ่ะเหมือนกับคุณเคยได้ยินทฤษฎีที่เวลาป้าแก่ๆยก ตู้เย็นออกจากบ้านไฟไหม้ได้ไหม
ที่
ความรู้สึก
สารอะดรีนาลีนหลั่งแล้วก็ยกตู้เย็นทีวีฮะครับ
นั่นแหละ คือด้วยความที่เราเป็นลูกชายคนโตแล้วไงแล้วก็รู้ว่าหนึ่งคือเรื่องการเงินเป็นเรื่องหนึ่งแต่สองว่านี่คือสิ่งที่พ่ออยากจะทำ
ครับ
หลังเกษียณ
ครับ
แล้วพ่อก็พูดกับเราสอนกับเรามาส่งเราไปเรียนที่นิวซีแลนด์เมืองเกษตรกรรมที่มีการเพิ่มมูลค่ามาเราก็เลยรู้สึกว่านอกจากที่จะต้องแก้ปัญหาเรื่องของครอบครัว
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ทำธุรกิจให้สำเร็จทำให้แม่หายกังวล ให้น้องชายหายกังวลมันก็เลยรู้สึกว่ามันต้องทำวันต่อวันแล้วก็ต้องเรียงลำดับความสำคัญตอนนั้นปัญหามันจะเป็นก้อนกันอย่างนี้
ฮะ
ก็คือว่าหนึ่งความเชื่อมั่นก็ไม่มีสองเครื่องจักรก็ยังเดินไม่ได้สามติด long term
ครับ
debt ติดหนี้ระยะยาวทุนหมุนเวียนยังไม่มีพวกโรงสีพวกอะไรยังไม่ได้เชื่อใจเขาก็ไม่ได้ขายไม่ใช่ว่าคุณมีเงินคุณจะซื้อของง่ายๆนะเขาก็ต้องดูเครดิตคุณก่อนว่าคุณซื้อเขาครั้งหนึ่งคุณมีเงินจ่ายเขาหรือเปล่าเขาก็เห็นหน้าผมเขาก็บอกว่าเฮ้ยคุณอายุน้อยกว่าลูกผมอีกก็ความเชื่อถืออะไรพวกนี้ไม่ดีเพราะฉะนั้นคุณก็ต้อง
ครับ ครับ อ่า
มันเป็นปมอยู่คุณก็ต้องแกะทีละก้อนทีละก้อน
ครับ
แล้วก็เรียงลำดับความสำคัญมันสำหรับผมตอนนั้นเรียงก็คือว่าเรื่องคนสำคัญที่สุดเพราะว่าต่อให้ผมมีเงินเครื่องเดินได้แต่ไม่มีคน
คนนี้คือสตาฟพนักงาน
ก็คือลูกน้องของคุณพ่อที่อยู่ด้วยกันมา
วันที่คุณพ่อไม่อยู่พนักงานที่เคยทำงานกับคุณพ่อเห็นความสามารถคุณพ่อมาโดยตลอดเนี่ย วันที่เขาไม่อยู่เนี่ยสายตาทุกคู่ก็ต้องจับจ้องมาที่คุณทิม
ปรับอย่างนี้ฮะก็คือผมบอกกับเขาว่าสมัยก่อนถ้าคุณทำงานให้คุณพ่อ work for ใช่ไหมเปลี่ยนว่าคุณมาทำงานกับผม work with
ซื้อใจเขายังไง
มัน ไม่เหมือนกันผมซื่อสัตย์กับเขาก็คือว่าผมก็เขาก็รู้อยู่ว่าบางคนอุ้มผมมาตั้งแต่เด็กๆด้วยซ้ำพนักงานผมมีตั้งแต่21ถึง65ถึง 70เพราะฉะนั้นเขาเห็นผมมาตั้งแต่เด็กๆผมบอกเขาว่าตอนนี้ปัญหา
ฮะ ครับ ครับ
ของบริษัทเรามีอย่างนี้ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามผมไม่มีคำตอบ
นี่คือเด็กอายุ25 26แล้วก็คุยกับ
อืม อืม
สตาฟเป็นร้อย
แต่ผมไม่มีคำตอบ
ครับ
แต่ผมมีสมมติฐานมี hypothesis ให้ว่าถ้า issue ข้อหนึ่งอย่างนี้มีวิธีแก้อยู่หนึ่งสองสามมา
ครับ
work มาทำด้วยงานด้วยกัน ถ้าเป็นสมัยก่อนคุณพ่อมีประสบการณ์อายุ60เขาก็คงรู้มีประสบการณ์มารู้แล้วว่าจะแก้ไงไม่แก้ผมไม่มี
ครับ ครับ
แล้วผมก็จะไม่โกหกคุณด้วย
ครับ
เพราะว่านี่คือปัญหาของโรงงานณปัจจุบันนี้
นะครับ
วิธีแก้มีหนึ่งสองสามมาช่วยกันคิด
ครับ
แล้วมันก็ทำได้สำเร็จแล้วไม่ได้ทำแค่นี้กับความเชื่อมั่นนี่คือไม่ใช่กับแค่คนในบริษัท
ครับ
กับ stakeholder ต่างๆ เช่นกับธนาคาร
ครับ
ธนาคารเขาเห็นผมเขาก็บอกผมเหมือนกันบอกโอ้ย นี่อายุเท่าไหร่เนี่ย25อ๋อเหรอลูกฉันอายุ27อย่างเงี้ยมาแต่ก็หน้าจะให้เป็นยังไงเนี่ยหน้าตาผมมันก็ยังไม่เปลี่ยนมันก็คือยังไงก็จะเป็นอย่างนี้อายุผมก็จะไม่โตขึ้น
จะมากู้เงินเหรอ ครับ ครับ
ไม่ว่าจะใส่สูทผูกไทยังไงก็แล้วแต่แต่ว่าถ้าเราไม่มีเราจนประสบการณ์เราก็ทำให้เรา รวยความรู้มากขึ้นคือการที่จะสร้างความน่าเชื่อถือให้กับใครก็แล้วแต่คือคุณต้องรู้ในสิ่งที่คุณต้องรู้และสามารถที่จะสื่อสารมันออกไปได้
ครับวัดครับ
คนบางคนรู้แต่สื่อสารไม่ได้บางคนสื่อสารได้แต่ไม่รู้จริงก็ไม่ได้ผมก็ต้องพยายามที่จะทำให้เป็นคนที่ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับรำข้าวให้มันมากที่สุด
ครับ
แล้วก็พูดกับเขาตรงๆว่าปัญหามีอยู่ตรงนี้ ท่านเป็นผู้ใหญ่ท่านมีความรู้ผมอยากเปลี่ยนจากการที่ท่านเป็นแค่เจ้าหนี้ผมให้มาเป็น partner ผมช่วยท่านช่วยคิดหน่อยพอคิดเสร็จก็คือกลายเป็นความคิดของเขาแบบ
อืม อืมฮะ
นี่คือวิธีที่การทำงานที่ เด็กรุ่นใหม่ต้องทำงานกับคนรุ่นเก่ากับผู้ใหญ่ซึ่งมีประสบการณ์กับเราที่มี ไฟมี วิธีในการเข้าหาข้อมูลแล้วก็เอามาเชื่อมกันให้มันทำงานต่อไปให้ประเทศให้บริษัทให้ประเทศให้สังคมมันเดินหน้าต่อไปข้างหน้าได้
ทิมแล้วคุณทิมมีสไตล์ในการบริหารงานยังไงครับในฐานะผู้บริหารรุ่นใหม่
ผม โตมาจากสองโลก ก็คือครอบครัวผมก็คนจีน โตมากับสำเพ็งเรียนหนังสือพอโตขึ้นมาสักพักหนึ่งก็ไปอยู่นิวซีแลนด์กลับมาอยู่ธรรมศาสตร์
ครับ
ทำงานบริษัทฝรั่ง อยู่ Merrill Lynch เป็นวาณิชธนกิจแล้วก็อยู่ที่ Boston Consulting Group เป็นที่ปรึกษา ไปเรียนต่อที่ MIT กับที่ Harvard ซึ่งสองโลกนี้ไม่เหมือนกัน
ก็ดูคุณทิมเป็นเด็กนอกเต็มตัวฮะครับ
วิธีการทำธุรกิจไม่เหมือนกันวิธีการใช้ชีวิตไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
ผมว่าแต่ละทั้งคู่มีข้อดีข้อเสียไม่เหมือนกันผมเลยบริหารแบบ Harvard บวกสำเพ็งคือทุกอย่างต้อง data driven ก็คือหมายความว่าต้องมี ข้อมูลในการที่จะทำ
ครับ
วิจัยวิเคราะห์ analyze สื่อสาร people driven
ครับ
ก็คือว่าต้องเอาความสัมพันธ์เอา relationship เอาอะไรถ้าเป็นบริษัทฝรั่งทำงานด้วยกันมาหลายปีแต่ราคาสู้อีกเจ้าใหม่มาไม่ได้เขาก็ยินดีที่จะเปลี่ยนคือเขาเป็นคนที่ mentality เขาคิดงั้นซึ่งก็ไม่ผิด แต่กับการทำงานกับ partner คนญี่ปุ่นผมหรือกับ คนที่มาจากทางตะวันออกหน่อยๆเนี่ยเขาก็จะส่วนใหญ่แล้วก็คือ relationship หรือว่าความสำคัญเป็นสิ่งที่สำคัญ
ครับ
ผมคิดว่าคนเรามันต้องพร้อม ที่จะ เอาข้อดีของแต่ละอันมารวมแล้วก็ใช้ในแต่ละโอกาสที่มันเหมาะสม
เจอมาตลอดชีวิตที่ผ่านมาในการทำงานเนี่ย มีอะไรบ้างคะหรือจริงหนักสุดก็คือตอนนั้นแหละที่ต้องมารับต่อจากคุณพ่อ
ก็ตอนนั้นก็คงจะต้องหนักสุดเพราะว่าทั้งเสียทั้งพ่อแล้วก็เรียนหนังสืออยู่ก็ต้อง
ครับ ต้อง drop
drop 2 ปีจากทั้งสองมหาวิทยาลัยแล้วกลัวว่าเขาจะไม่ให้
ครับ
drop แล้วก็คุณพ่อบอกกับคุณแม่ไว้ก่อนเสียว่าภูมิใจในตัวผมมากแล้วก็อยากที่จะ ฝากให้บอกลูกว่าให้กลับไปเรียนต่อทั้งสองที่ให้ได้ ผมก็รู้สึกว่าโหไฟบังคับอ่ะก็ไม่มีโอกาสได้เจรจากับพ่อว่าโอเคแล้วบริษัทที่อยู่นี่
มันคือ
แล้วยังต้องกลับไปเรียนต่ออีกมันจะให้ทำอะไรยังไง
ฮะ ครับ
แต่ว่าผมก็ผิดพลาดเยอะฮะ
ครับ
ในชีวิตการทำงานของผมหลายครั้งที่การซื้อวัตถุดิบ ซึ่งเป็นหัวใจในการเอารำข้าวเข้ามาอยู่ในโรงงานเนี่ยมันเป็นเคยเห็นรำข้าวไหมฮะ
ครับ
มันจะเป็นผงๆสีน้ำตาลมันจะเหมือนทรายเลย
คุณว่าเคยนะครับ ครับ ครับ ครับ
ก็ต้องมีการรับน้องกันในอุตสาหกรรมหน่อย
เจอปลอมปนเข้ามา
รถเข้ามา
ครับ
ครึ่งบนเป็นรำข้าว ครึ่งล่างเป็นทราย เขารู้ว่าผมใหม่ เขารู้ว่าผมไม่มีความพร้อมในเรื่องการชำรำหรือว่าในการ sampling ไม่มีเทคโนโลยีที่สามารถที่จะลงไปได้ถึง3 เมตร ได้มากสุดก็แค่
ครับ
1 เมตร เขาก็รับน้องผม พอเขารับน้องผมผมก็รู้ว่าผมกำลังเสียตังค์ หลายบาท เป็นเยอะหลายแสนหลายล้านซื้อทราย
แล้วแก้ยังไงแก้ยังไง
ก็เนี่ยง่ายๆก็ซื้อเครื่องชำรำใหม่ที่มันลงไปได้ถึง3 เมตร ตอนนี้ก็ชำได้ก็เห็นแล้วว่าโอเค นี่คือรำข้าวจริงๆ
อืม
นี่ไม่ใช่ทรายนี่ไม่ใช่กรวดที่เขาขายมา
ครับ
ผมเคย ค้าขายไม่ดูไม่ตรวจประวัติใจร้อน
ครับ
หลายครั้งที่กลายเป็นหนี้เสีย
ครับ
26 27ผมขึ้นศาลพาณิชย์ศาลแพ่ง 3-4 ครั้ง
ครับ
เป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ด้วย ที่ไม่ได้จ่ายหนี้กลับมา แล้วก็ต้องโอเคขึ้นศาลด้วย
ครับ
แล้วก็ต้อง
ครับ
คุยกับเขาคุยกับผู้ใหญ่ว่าขออนุญาตประนอมหนี้กัน ถ้าเกิดยังไม่มีก้อนใหญ่มา ก็ช่วยซอยกลับมาในแต่ละครั้งที่เรายังสามารถทำธุรกิจได้เพราะว่าคนเรามันก็ต้องมีพลาดกันได้ ในที่คุณถามผม วิธีแก้ยังไงคือหนึ่งเราเทคโนโลยีเข้ามาช่วยสองคุณก็ต้องละเอียดให้มันมากขึ้นกว่าเดิม
ครับ
<laughs> ก็แค่นั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่เคยพลาดเลยมันเป็นไปไม่ได้
ผ่านเรื่องราวหนักๆมาและก็เติบโตขึ้นในทุกๆก้าว
มันมาเป็นธรรมชาติอ่ะ มันมาธรรมชาติหมายความว่ารู้สึกว่าคนเราพอมันไม่เจออะไรหนักๆมันจะยังไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่
ครับ
สมัยผมเป็นเด็กๆก็คือทำงานบ้างเที่ยวบ้างไปเรียนหนังสือก็
ครับ
เรียนนอกห้องมากกว่าเรียนในห้อง
ครับ
แล้วก็ยังรู้สึกว่าไม่มีไฟบังคับแต่อย่างใดแต่พอเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตแล้วก็รู้สึกว่า
ครับ
อ๋อ นี่คือพ่อก็อยากได้อย่างนี้ พ่อผมอยากได้สองอย่างคืออยากได้ธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับการเกษตรที่มีการเพิ่มมูลค่ากับสวน
ครับ
botanical ของให้เป็น ธรรมชาติธรรมชาติก็
ครับ
พอรู้ว่าเขาอยากทำอย่างนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าเออนี่คือสิ่งที่เราต้องทำในฐานะลูกคนโต
ครับ
แล้วประสบการณ์เก่าๆที่เคยทำเป็นที่ปรึกษามาเป็นวานิชธนกิจมาเขาก็สอนมาว่าโอเคเราต้องรู้เรื่องอย่างนี้ผมไปอยู่กระทรวงพาณิชย์กับเป็นทีมงานของดรสุวิทย์เมสินทรีย์ดรสมคิดจตุศรีพิทักษ์ มีโอกาสได้จับอุตสาหกรรมข้าวเล็กน้อยตอนที่อยู่กับท่านมันก็เป็นความรู้นิดๆหน่อยๆแบบติดปลายนวมมาเรื่อยๆๆแล้วพอถึงเวลาเราก็โอเคเราก็คิดดูว่าโอเค
เก็บมาใช้
ตีกรอบมันซะหน่อยแล้วก็ค่อยเอากรอบออกแล้วก็คิดนู่นคิดนี่คิดนี่พอถึงเวลามันก็โอเคถ้าเริ่มโปรเจกต์อะไรใหม่ผมจะบริหารงานไม่บริหารคน แต่ว่าถ้ามันพอไปได้แล้วผมจะบริหารคนไม่บริหารงานเพราะฉะนั้นมันคือการที่บริหารเวลาของผมในการที่ว่าให้ เพื่อนร่วมงานให้ทีมงานมีโอกาสที่จะได้โชว์ศักยภาพแล้วก็ทำในสิ่งนั้นแต่ว่าในการที่คุณกระจายอำนาจกระจายงานลงไปก็ต้องมีความรับผิดชอบมาประกบอยู่ด้วยกันตรงกลางเพื่อที่จะให้งานมันเดินหน้าไปได้แล้วก็จะได้เป็นการที่จะไม่เก็บงาน
ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ